ทีวี JVC เครื่องนี้ลูกค้าบอกว่าภาพไม่ค่อยสวยนะครับหลังจากที่มีเสียงแตก ข้างในดังโป๊ะเป๊ะปุ้งปังนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูภาพกันก่อนครับนะ เป็นสีเหลื่อมล้ำตามขอบภาพนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือไอ้ที่ล้างแม่เหล็กมีปัญหาแล้วล่ะนะครับ มาดูรุ่นกัน นี้รุ่นนะครับรุ่นเป็น สองหนึ่ง วี หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ เอ วี สองหนึ่ง วี หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ JVC นะครับไปดูข้างในกันครับนี้ ก็ แม่เหล็ก รู้สึกว่ามันจะตกค้างนะครับสีมันค้างแล้วนะ เท่าที่มองก็เห็นแล้วนะครับ เป็นตัวล้างแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ มุมกล้องไม่เห็นนะครับเดี๋ยวนะ นี่นะครับเพื่อนๆ พี ซี ที นะครับ มันเสียหายอยู่นะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่นะครับนะ มันแตกดังโผล่ มันก็แตกได้จริงๆนะครับตัวนี้ ฮ่าครับ ปกติจะมีฝาปิดนะครับแต่นี้มัน มันฝาไปไหนวะ โอ้ฝาอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวฝาอยู่นี่ครับ โอ้หมดสภาพเลยครับกรอบ นะครับหมดสภาพเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่แตกแล้วนี่ก็ อ่าตัวนี้โอ้ทำไมมันร้อนขนาดนี้นะครับจนกรอบขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวชิมดูครับ ไม่มีรสชาตินะครับไม่มีรสชาติ โอ้ย ค่าแขว ไม่มีรสชาติเลยนะครับจาง นี่นะครับ โอ้ เลยส่งผลให้มี สีตกค้างตามขอบจอนะครับตัวนี้นะเพื่อนตัวนี้มองเห็นง่ายอยู่นะครับ บางทีส่งผลถึงฟิวขาดได้ด้วยนะครับตัวนี้ แล้วแต่การช็อตหนักนะครับ วันนี้ก็ อากาศร้อนนี่ครับ ผมก็ ทำงานไม่ค่อยจะร่าเริงเลยนะครับ ก็พอดีผมก็มี น้าผีมาเล่นด้วยนะครับ น้าผีมาทักทาย เพื่อนๆหน่อยสิครับน้าผี สวัสดีครับ ผมน้าผี ช่วงนี้ติดโควิดไม่ค่อยได้เล่นละครเลย ก็เลยมาเล่นกับช่างวิทย์ นะครับน้าผีมาวันนี้ทักทายเพื่อนๆช่างวิทย์ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับน้าผี น้าผีนะน้าผีดาดานะครับ มาเล่นด้วยครับวันนี้ <laughs> ตันไหนนะสำนีก็เอาพี่น้อง อ่ะนี่นะนี่ครับ ที เอช เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับนี่ก็คือตำแหน่งของ เจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวปัญหาที่แตกดังโพละนะครับ นี่เลยเป็นแบบสามขานะครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับไฟเข้าไม่เข้านะตัวนี้ มันเกี่ยวกับสีค้างขอบจอนะครับอยู่วงจรดีเกาซิง ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันช็อตหนักฟิวขาดมันก็ไม่เข้าเหมือนกันนะไฟพูดถึงนะ นะครับ <laughs> แต่ว่าตัวนี้มันเสียแต่มันเสียแล้วมันจะส่งผลถึงไอ้ สีค้างตามขอบจอนะครับเป็นมันตัวเขียวอะไรพวกนั้นนะ <laughs> ผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ ภายในเป็นแบบนี้ จะมีเหมือนเหรียญสลึงเหรียญบาทอะไรก็ว่ากันไปตรงเนี้ย ครับหามาเปลี่ยนนะครับตัวนี้ แบบนี้มันจะมีสามขาบ้างสองขาบ้างสีขาวบ้างสีดำบ้าง นะครับ แต่ไม่เคยเห็นสีนอกเหนือไปจากนั้นที่กล่าวนะครับ สีฟ้าก็ยังไม่เคยเห็นสีเขียวๆก็ยังไม่เคยเห็น ก็เห็นตั้งแต่สีดังกล่าวนั่นแหละนะครับ มีทั้งแบบสองขาและแบบสามขานะครับ ทั้งสองแบบก็สามารถใส่แทนกันได้นะครับในกรณีที่หาซื้อไม่ได้ ก็เป็นแปลง ดัดแปลงหน่อยก็ได้แล้ว แต่ว่าตัวนี้มันเป็นกรณีแบบสามขาก็แบบสามขามาใส่มันจะง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็ควรที่จะมีไว้ทั้งแบบสองขาและแบบสามขานะครับ ตัวนี้ ถ้าไปซื้อตามร้านค้า ร้านขายอะไรอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็บอกเขาว่าดีเกาซิงนะครับจะได้เลย จะไปบอกเขาว่า เอ็น ที ซี นะไม่ได้นะครับมันจะไม่ได้ตัวนี้ ไม่ใช่ พี ซี ที ก็จะไม่ได้ เขาก็จะทำตาล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรก อะไรวะ พี ซี ที นะครับให้บอกเขาว่า ดีเกาซิงมันก็จะได้เนี่ยมานะครับเป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ ไม่อยากที่จะยุ่งยากในการที่จะไปซื้ออะไรเพื่อนก็ถอดเอาตัวเดิมตัวเก่ามัน มันจะห้างจะเพแค่ไหนก็เอาไปเขาก็จะหาให้ได้เนี่ย ตอนนี้ละนะครับ <laughs> ใส่ง่ายด้วยรู้สึกว่าขาก็จะทำเป็นมาตรฐานนะครับ รู้สึกว่าใส่ได้เลยนะครับเนี่ย ขาก็ตรงกันเลยนะครับพูดถึงตรงกันเลยเว้ยเออนะ ดีจังเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้รุ่นนี้มานะถ้าถ้าเราไปได้ตัวอื่นมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราไปได้สีขาวมา ก็ไม่ได้ไปสีขาวผมมีแต่แบบสองขานะครับ ไม่ได้การเลยผมกะว่าจะยกตัวอย่าง ไม่ได้นะครับสีขาวผมมีแต่แบบสองขาไม่ยกดีกว่ามันจะเป็นเรื่องยาก ไม่ทำแต่เรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากอยู่เรื่อย นะครับแบบนี้นะ เนี่ยมันมีหลักใหญ่ใจความอยู่นี่ อ่าตัวนี้ไฟแบกนะครับ เจ เอฟ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม นะครับนู่นนะครับ ถ้าเบอร์ไฟแบกของเพื่อนหายไป ไอ ซี เบอร์ก็จะเป็น เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะครับ แอล เอ เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะอยู่นั่นนะครับ ถ้าเกิดว่าในส่วนนี้ ในส่วนของ ไอ ซี ภาคจ่ายไฟเสียก็จะเป็นเสียหายไปนะครับไม่อยู่ในเครื่องก็จะเป็น เอส ที อาร์ ดับเบิลยู ห้า เจ็ด ห้า สาม เอ นะครับ เอส ที อาร์ ดับเบิลยู ห้า เจ็ด ห้า สาม เอ นะครับ ก็สิ่งที่มันจะหายได้มันก็มีแค่นี้ อืมเอาให้เราไปซื้อเรากัน นะครับทีนี้ใส่เข้ามาแล้วกลัวมันหลุดนะฮะก็พับๆขาด้วยก็ได้นะครับเพื่อน นะผี โอ้ ผิดคิวผิดคิว นี่ครับพับขาแบบนี้ใช่ไหมนะ ก็คือเราพับขาให้เขานั่งพับเพียบหน่อยนะครับ เนี่ยพอแล้วไม่ไปไหนมาไหนแล้ว ชีวิตนี้นะครับ ทีนี้เราก็ทำการบัดกรีด้วยตะกั่วบัดกรี เนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ย แล้วทีนี้ในช่วงของการที่เราบัดกรีสายตาเราก็มองซอนแลนไป จุดหลุดหลวมในเครื่องด้วยครับเผื่อมันมีอะไรหลุดหลวมบ้างเราก็พอที่ได้จูดตะกั่วได้นะครับ แต่รู้สึกว่าเครื่องนี้รู้สึกว่ามันจะดีอยู่ แล้วก็ตะกั่วบัดกรีนี่ก็จะเป็น ทำไมมันแน่นดีจังเลยเนี่ยก็อาจจะต้องได้ บัดกรีซีเวอร์หรือเปล่านะครับมันก็ดูดูดีอยู่นะไม่ไม่นี่หรอกนะ โอเคนะครับพอแล้วจบเพียงแค่นี้ดีกว่า เนี่ย ฟ้าถ่ายป่ะ <laughs> ใช่ครับของแรง นะครับทีนี้เราก็ล้างทำความสะอาดนะฮะแล้วก็เปิดลองนะครับมันก็คงจะไม่แตกดังโพละ คงอีกนานนะนะ มันก็เก่าร่องรอยมัน เออผมบอกเพื่อนเลยว่าอะไรตัวนี้ไม่อร่อยนะครับ มันไม่มีรสชาติเลยเหมือนกับเรากินขี้ถ่านไฟอะไรเงี้ยแบบมัน ถ่านถ่านที่เขาเอามาดังไฟนะครับไม่ได้การเลยนะครับ ตัวนี้มันมองหาง่ายอยู่ครับไม่เหมือนไอ้เครื่องที่เปลี่ยนสีไปเมื่อสักครู่ ไอ้ตัวนั้นมันไม่เห็นจริงๆเลยตัวนั้น ฮะ
บอกแม่สิบอก
อ๋อก็เอาขี้มาเลยบอก อ๋อได้คือเก่า ยังไง โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะต้องเป่าฝุ่นนะครับนะ แล้วก็ ลองภาพนะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ